สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนนะครับ วันนี้มาพบมาพ้อกับผม หนุ่มนาพูchannel อีกคือเก่าครับผม มาพี่น้อง มาเลย ได้ตำกุ้งครับผม คืออยากจัดมาครับ ตำกุ้งสดครับ ใส่ข้าวปุ้นครับ มีผักนิดหน่อย ผักกระถินนะครับ บ่หลายใหญ่ห่างครับผม คลิปนี้ครับ คืออยากตำกุ้งแซ่บๆ นะครับผม ก่อนจัดก็ต้องจักหน่อยครับ โอ้ ฮ้อนๆ บรรยากาศดีๆ มาอาจารย์เบส <laughs> ฮ้อนๆ กินไปเย็นๆ น้ำลำไยเย็นๆ มีแฮง อ่ะ พี่น้อง ออกหลายใหญ่ห่าง อ่ะ จั่งใดก็ไผเบิ่งคลิปนี้ก็ถืกอกถืกใจแน่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องหนุ่มนาพูchannel นำครับเด้อครับ อ่ะ ไปพี่น้อง กุ้งตัวใหญ่ๆ เนี่ยครับพี่น้อง โอ้ ใส่มือหรอก ในมือน่าสิดีกว่า โอ้โห สุดยอด ครับ กินเอาเบิด อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อย ขอโทษขออภัยทีมงาน หวานดีขนาด ผักกระถิน หวานอ่อน คำนี้สะใจพี่น้อง ปวมๆเลยครับเนี่ย ซดน้ำ กุ้งเน้นๆครับผม ตำกินเองก็จั่งซี้ครับ คุ้ม เฮ็ดเองได้หลาย ซื้อมาเฮ็ดตำเอง สั่งร้านค้าซ้ำเนี่ย นี่หลายร้อยเป็น 300ครับเนี่ย กุ้งหลายขนาดนี้ นี่ตำเอง เบิ้ลสองอะนะ รอบนี้เบิ้ลสอง เบิ้ลสอง เบิ้ลสอง กุ้งเน้นๆครับ อันนี้เบิ้ลสาม กุ้งสามเลย จัดไปครับเนี่ย โอ้โห สะ เพื่อพี่น้อง กินข้าวครับผม
เอาเลยครับ
ครับ ครับ ก็สิมี เสียงรบกวนนิดนึง <laughs> ขอโทษขออภัยนะ นะครับ ขออนุญาตใส่ช้อนในบาตร เส้นมันตำซั่วนะครับ บ่ได้เอาเส้นลงมาคลุก ตำซั่วมาเลย ฮะ บ่แน่ใจครับ เบิ่งก่อนสงกรานต์
เบิ่งข่าวมื้อนี้ก็เริ่มติดแล้ว
แม่นครับ รถเริ่มติดแล้วครับผม
ครับ
ครับ
เริ่มเลย นานแล้ว
กินไปกินมาสิเบิดอยู่ นึกว่าจะกินบ่เบิด หลาย มา
โอ้ อะไรเนาะ
อ๋อ หมด โอ้ ยัง นึกว่าจะบ่เบิด เสร็จเรียบร้อย โอ้ แซ่บขนาดพี่น้อง กุ้งหวานขนาด กุ้งมันสดอะเนาะ เปิดงานด้วยน้ำลำไย ปิดท้ายก็ด้วยน้ำลำไยครับ จัดไป เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะ ไผเบิ่งไผมักจั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ช่องหนุ่มนาพู Channel นำนะครับเด้อครับ ฝากเป็นแรงใจไว้สักคนนี้นะครับเด้อ จั่งใดก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ